ดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมในรายการ VTA นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม คุณยายแกนี่ 1.4 นะครับ แล้วก็เป็นโหมด normal ครับงั้นเราก็ไปกันเลย โห ตอนนี้ก็มีหมาที่ผมเลี้ยงไว้ที่บ้านมาให้กำลังใจด้วยนะฮะ เนี่ยเขามาให้กำลังใจครับ น้องโซล่า ให้กำลังใจเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวจะเล่นให้ผ่านยังไงน้องหมอกมาแล้วหมอกหมอกหมอกเร็ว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 มานี่เร็ว น้องหมอกมาแล้วก็เสียงดังเลยน้องหมอก เราก็ไปต่อนะครับ เราจะไม่พยายามไปเดินใกล้ๆห้องน้ำตรงนั้นนะครับ โอ้ยเจอแล้วเจ้าของดี มีอะไรอีกไหม เดินชิดๆไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดเสียง พยายามเดินชิดๆนะครับ โอ้โห มีเสียงเรียบร้อย ขึ้นแม่งตรงนี้เลย ขออนุญาตเพิ่มเสียงครับ อย่างนี้แหละผมชอบ โห เสียงมาอย่างเร็วครับ มีคีย์ไหม ไม่มี ทำตรงนี้หล่นเลยครับ แล้วก็ลงไปชั้นล่างฮะ แล้วก็ลงไป ชั้นล่างครับ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงมาชั้นล่างให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะล่อมาอีกฝั่งหนึ่งครับ น่าจะลงมา น่าจะขึ้นไป โอ้ยยังไงมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ มองเห็นแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวมันก็อ้อมมายังไงยังไงมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ้ย มาดิ มาดิ มาดิครับ เออ มาดิ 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 โห มันมึงโหดอ่ะ มันมึงโหดอ่ะ เฮ้ย มันไปเร็วเกิน มาดิ มาดิ ไอ้ยืนอยู่ตรงนี้เหรอครับ มาดิ มาดิ อันนี้ก็เดินแบบช้าๆนะฮะ ซึ่งว่ามันไม่เห็นพวกเรานะฮะ ไปครับ เราก็ไปเอาค้อนมานะฮะ เราเสียงค้อนเกินครับ มาหาค้อน หยิบมาตรงนี้แหละ ก็เดินมาฝั่งนี้ เพื่อไม่ให้มันเกิดเสียงฮะ ไม่มีอะไรเลย เราก็ต้อง หลอกมันมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต้องหลอก เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งมานะไอ้แก แกเวน ต้องเดินหันหลังแบบนี้แหละครับ เพื่อไม่ให้มันมา มาดิ มาดิ มา น่าจะมาแล้วครับ ครับก็ตอนนี้อีแก่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ขึ้นไป ตอกไม้กันครับ ไม่ใช่ไปแกะไม้ออกครับ มาฝั่งนี้ เราก็ต้องเดินมาตรงนี้มีอะไรบ้างไหมไม่มีเลย โอ้โหไม่ว่าจะไม่พยายามเลยข้างกลางนะ แต่ก็เรียบร้อย เราก็จะได้ไป สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ แล้วก็ขึ้นไปแกะไม้ด้านบนนะฮะ เร็วเร็วเร็วรีบคลานไปหน่อยเพื่อน มันช้าอย่างนี้เนี่ย นั่นไง อุ้ยมันมาเร็ว แล้วก็ร่อนมาฝั่งนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ไง มาแล้ว ก็เดินหันหลังให้ถอยหลังให้มันนะฮะ พอสุดก็ ออกไปแม่งเลยแล้วก็ วิ่งไปเรื่อยครับ ขึ้นไปแกะไม้ด้านบนนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ยังไม่เจอครีมนะฮะ ไม่รู้ครีมอยู่ที่ไหน อย่า ไป ไม่อยู่แล้ว ลงไปข้างล่างซะไอ้แก่เวน นะครับมันลงไปข้างล่างแล้ว งั้นเราก็ไปสำรวจของฝั่งนี้ต่อนะฮะ โอ้เจอกุญแจรถ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ทุบกล้องวงจรก่อนแป๊บหนึ่ง มาดิ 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 เดี๋ยวมันก็มาครับทุกคน แค่ทำอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มา มาดิ มาดิ บ้านมึงจะพังแล้ว บ้านมึงตุยกากมากเลยเพื่อน รอครับ ช่างแม่งหืมโง่เองเนี่ย มาดิ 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 เฮ้ย เหยียบกระดักเฉย เฮ้ย เหยียบกระดัก อะไรเนี่ย กดตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ผมต้องรอให้มันตีแล้วนะ เออตีเลย โอ้โห เหยียบกับดักอะไรเนี่ยทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ โหทำไมมันกดไม่ได้วะ แบบโคตรงงฮะ โคตรงงมาก งงจัดๆประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าผมงง มา คราวนี้ไม่เป็นไร มาล็อกประตูนะฮะ ไปซะ แกยังไปฝั่งนั้น ครับรอครับ เดี๋ยวมันก็มาครับ นั่นไง มาแล้ว เปิดมันเอกควาย ปิดประตูให้ด้วย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่หรอก ไอ้แก่เหี้ย มาดิแก มาดิควายแก่ มาดิ มาดิ ใจนี้ เจอจู King of the World in the Thailand นะเนี่ย มาดินั่นไงมาแล้ว เปิดประตูมาแล้วฮะ มาแล้ว แก่เวน แก่เหี้ย มาดิ โอ้โห ยังโง่อะ อีแก่มันยังโง่ มันเปิดกลับมาแล้ว ไม่นะ เปิดกลับมาแล้วครับ แล้วก็ลงดิครับ รอทำไมเล่า
ซื้อไว้เออซื้อไว้เต็มบ้าน
มาดิ มาดิ มาดิแก จะรีบจุกเลย ไหนวะ ตอนไหนจะมาเนี่ย
ไข่แผงแผงละ140ตอนนี้ไหม
อีแก
ไข่แพงแพง
มาดิ เร็วๆ โอ้โห มันเดินช้า งั้นกูไปก่อนละกัน ถ้ามันยังไม่มา ผมขอไปก่อนละกัน ไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้ก็ได้แตงโมมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้แค่ได้แค่ถอนไม้เหลือแค่ครีมนะฮะ อันนี้อยากได้ครีมมากๆฮะ ยังหาครีมไม่เจอเลย ตรงนี้มีอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลย เฮ้ย โอ้โห หามึงเอ้ย เรียบร้อย
เอ๊ะอันนี้ได้อันนี้
โอเคครับ ตอนนี้ก็ รอดจากฝีมือไอ้แกแล้วนะ แล้วก็เราก็จะไปเอา ยิงปืนแม่งใส่แม่งเลย ไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวมันก็มาฮะ มันน่าจะได้ยินเสียงแล้วมันก็จะมาเองฮะ นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลย ไม่เจอปืนลูกดอกกู ไป เออ มาฝั่งนี้แหละดี ผมก็ขึ้นไปชั้นบนนะฮะ แล้วก็ไปไขประตู ไม่รู้ว่าห้องหมีมีอะไรบ้าง เฮ้ย โอ้โห ทำผิด อย่างนี้ก็ซวยสิครับ แอบดิครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย มาดิ ต้องรอมันนะครับ ต้องรอมันเดี๋ยวมันก็มาละ เดี๋ยวมันก็มาครับ มาดิ มาดิ
พอเด็กหน่อยจมน้ำใต้หลายแห้ง
มาดิ มาดิ มาดิ
ข่าว
ยังไงมาแล้ว โดน โดนเรียบร้อย1 นาทีครับ
น้ำมันเป็นของดีกัน
เฮ้ย หยิบไม่ได้ ไฟแก่เอ้ย โอ้โห เผลอปากลั่นนะฮะ เผลอปากลั่น ตรงนี้มีเสียงช่างแม่งไม่สนใจเฮียอะไรหรอก โดน เอ้ย เอ้ย กดหยิบยากจังฟะ
จักไต่เฮือบ่ได้คือไปเห็นมาเอาได้ทั้งอื่น
ไรเนี่ยที่หมูน้ำ มีการ์ดด้วย
บ่เห็นมาเอาใบตอง
อย่างนี้ก็สวยสิครับ อย่ารีบเกิดนะ1 นาทีก็นานอยู่นะฮะ นานนิดหน่อยครับ แล้วก็ไปเอาของที่ตรงนี้กัน แล้วก็จะได้อะไรบ้างนะฮะ เรามาดูกัน โอ้โห safe key
ไว้เพิ่งๆสูง
อย่างดี
ไง
โอเคครับ ตอนนี้มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไอ้แก่โง่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปขาย safe key กัน ได้ครีมสวย ต้องการพอดีเลย อย่างนี้แหละ ของชอบ ไอ้แกมาดิแก ไหนวะ นั่งไงมาแล้ว มาแล้วแก มาดิ ทำไมเดินช้าว่าโหมดนอร์มอนก็เดินช้านะเนี่ย โอ้เกือบยิงไม่ทันครับ แม่งเกือบยิงไม่ทันวะเมื่อกี้ โอ้โห แม่งเกือบยิงไม่ทัน อะไรฟะเนี่ย อุ้ยเฉียดนิดเดียวครับเมื่อกี้ เหลือแค่กุญแจน้ำเงินแล้วก็กุญแจฟ้า เอ้ย กุญแจน้ำเงินแล้วก็กุญแจแดงนะ พูดผิดครับ ตรงนั้นก็ไขได้หมดแล้ว อันนี้น่าจะมีกุญแจน้ำเงินฮะ แล้วก็หาฟันเฟืองครับ ฟันเฟืองแดงอยู่ตรงไหนวะ คิดยังไม่ออกเนี่ย ฟันเฟืองแดงอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาเรียบร้อยครับ รอครับ รอฟังเสียง ฟังเสียงครับ มึงโง่ไปควายเอ้ย โหมาอย่างเร็วอะ มาเร็วจัด นี่จะมีกุญแจเขียว มาดิ ตามเสียงมาไอ้แก่ ยังไงมันก็วิ่งช้ากว่าเรานะฮะ มาดิ แกอย่างโง่ ตอนนี้มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะอ้อมขึ้นไป เฮ้ยอ้อมไปเอา อะไรวะ ที่หมุนน้ำนะฮะ เพื่อจะเอาฟันเฟืองสีแดงมา แล้วก็เอากุญแจแดงแล้วก็ออกไปเลยฮะ มาเร็วๆ ตรงนี้ต้องเล่นเร็วๆจริงๆ เฮ้ย มาฝั่งนี้ด้วย เฮ้ย ไม่น่าติด อย่าฆ่าฉัน ไอ้แกเหี้ย ไม่ เรียบร้อยรอดครับ รอด ยังไงมาช้ามาก โอเคครับ ตอนนี้ไอ้แกก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเนี่ย ก็มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ถ้ามีเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย ปืนอยู่ตรงนี้เลย อย่างนี้แหละชอบ มา แกงมานี่เลย ผมไม่กลัวครับ มาดิ แก อะไรวะแก เสียงอะไร มันทำอะไรตกวะ ไหนวะ โผล่มาดิ ไหนวะ มันจะออกมาฝั่งไหนวะ เอ้าไอ้แก มึงติดบั๊กปะเนี่ย มึงช้ายังวะ ควาย อย่างช้า ไปครับ ฟันเฟืองแดงต้องมาละ เฮ้ย ไอ้เหี้ย แม่งวางกับดัก ไปครับ ไปเลย เร็ว อย่าช้าครับ อย่าช้า โอ้โห เดินขากระเพกกระเพกมาเลย ตอนนี้ก็ต้องรอฟันเฟืองแดงแน่นอนฮะ ผมเชื่อ น่าจะเป็นฟันเฟืองแดง แม่งก็หมุนช้าเกิน เร่งเครื่องไม่ได้ยังไง นั่นไงฟันเฟืองแดงจริงๆด้วย อย่างนี้แหละ พอ ไป โอเคครับ ตอนนี้ไอ้แก่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไป เอาฟันเฟือง เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฆ่ามันก่อนนะฮะ เราต้องกำจัดมัน มาเลย ไอ้แก่ มาสิ น่าจะมาแล้ว ได้ยินเสียงดังขนาดนี้น่าจะวิ่งมานะฮะ เดินไม่ได้ เป็นคนแก่เดินไม่ได้นะฮะ ต้องวิ่งอย่างเดียวครับ อายุ 80 ปีต้องวิ่งฮะ ไม่วิ่งไม่ได้แล้ว เสียงดังขนาดนี้ โจรบุกรุกบ้านไงมาแล้ว มาดิ ฉันเป็นโจรเพื่อน ไม่ได้ ฉันไม่ได้เป็นโจรหรอก นายจับฉันขังเอง ไหนวะ มันก็เนียนเกิน ไปดีกว่าครับ กระโดดข้ามมุกเอากุญแจแดงปุ๊บแล้วก็รีบออกเลยฮะ มากุญแจแดงก็มาแล้ว เร็ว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 ครับ ตอนนี้ต้องรีบเร่งเวลาหน่อย มา ตรงนี้มันมีเสียง แล้วก็ อุ้ยออกไม่ได้โอ้ยแล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้กลับด้านอีกแล้ว นี่ ชอบกลับด้านของฟ้าไอ้ควายเอ้ย ทำไมโทรศัพท์ผมมันกลับด้านวะ นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยครับ